สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออน Family ค่ะ คลิปนี้เราก็มีความน่ารักของหนูน้อยเนล่าในการหัดนั่งมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ซึ่งพ่อนัทและแม่นาน่าก็ได้ถ่ายทอดความรู้สึกลงใน ไอ จี ว่าน้องเนล่าเริ่มนั่งเองได้แล้วค่ะ แต่ต้องช่วยประคองนิดๆ อาทิตย์หน้าหนูก็จะนั่งเองโชว์เลยค่ะ ช่วยให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ
นั่งเองได้แล้ว นะคะ โอ้ <laughs> ตกใจอะไรลูก ตกใจอะไรคะ โอ้ โอ้ อืม อืม นั่งเองได้ <laughs> นั่งเองได้แล้วค่ะ เก่งมากลูก ไหนลอง ฝึกสิไม่ต้องมีไม่ต้องพิงสิคะ ได้แล้วตัวแข็งแล้ว เก่งค่ะลูกเก่ง เก่ง เออ เออ ทำไมคะโอ้ <laughs> มันทำไมคะ มันทำไมคะ เออ
และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ